เจ้าไก่นักกล้ามสู้กับคนไทยโอ้โหยขอหน่อยอย่าตีนกกระจอกเทศอุ้ยเลือดจะตายแล้วเพื่อนเนี่ยผมอ้าวโหยขนอกหายเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่สิบสองกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าไก่ยมทูตเคียวแห่งความตายตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งพลังการต่อสู้ของเจ้าตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งสุดๆกันไปเลยสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้าไก่สุดพิเศษที่หลายๆคนอยากจะดูนั่นก็คือเจ้าไก่นักกล้ามขั้นแรกนะครับผมซึ่งก็น่าจะมีพลังที่เหนือกว่าเจ้าไก่ยมทูตตัวนี้แบบไปอีกขั้นเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการต่อสู้ในวันนี้จะน่าตื่นเต้นขนาดไหนก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะจะบอกว่าตอนนี้เราก็ทำการปลดล็อกมาจนถึงด่านคริสต์มาสกันแล้วเพื่อนอีกไม่นานจะไปถึงใต้ท้องทะเลอืมอยากจะสู้ใต้ท้องทะเลเหลือเกินตอนนี้ไปที่ร้านค้ากันก่อนตัวที่เราจะมาปลดล็อกเจ้านี่นี่เองมนกนิทากุโร่จะว่าไปทำไมเจ้าตัวนี้ชื่อเหมือนกับเจ้าเอ่อตัวนี้เลยนะทากุโร่เหมือนกันแต่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทากุโร่แบบธรรมดาก่อนสังเกตดูพลังการโจมตี สี่พัน กว่านะมี เอช พี ที่ หกพัน Critical แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Defense ก็หูย เจ็ดพัน เลยล่ะมาแล้วจ้าโอ้โหมนกนิทากุโร่เราจะต้องนำมาเทียบกับเจ้ายมทูตกันแป๊บหนึ่งนะ เจ้านี่โจมตี สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมส่วนเจ้านี่โจมตี สองหมื่น กว่ารู้สึกว่ายังโจมตีเบากว่านิดหนึ่งยมทูตเลือด สองหมื่นห้าพัน อ่าเจ้าทากุโร่เลือดเยอะกว่าอัตราการคิของเจ้ายมทูต เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ้านี่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหน้อยกว่าแบบว่าค่อนข้างจะเยอะแต่ว่า defense มีถึง สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย นี่อันนี้ สองหมื่นสี่พัน แตกต่างกันถึง หนึ่งหมื่น กันเลยนะสวัสดีเจ้าไก่นักกล้ามโอ้โหดูปีกสิเพื่อนอย่างกับปีกไก่ที่เรากิน <laughs> ไม่ถ้ากล้ามแน่นขนาดนี้จะกัดเข้าหรือเปล่านะโอกาสชนะเฮ้ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่จัดไปครับผม ห้าหมื่น เฮ้ยเจ้าไก่นักกล้ามเริ่มมาเจอกับเจ้าไก่เอเลี่ยนว้าพลังหมัดทากุโร่จ้าโอ้ยซัดไปห้าสิบเฮ้ยตีไม่เข้าจ้าโอ้โหเฮ้ยตาย <laughs> แข็งตัวซีดไปเลยนะเพื่อนโอ้โหแล้วดูตูดตูดไก่นี่หืมแยกเป็นสองทางแบบนี้เฮ้ยน่ากลัวเหลือเกินเอาใหม่นะเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้เจอคู่ต่อสู้ผิดคนคราวนี้โอ้โห แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไก่ทากุโร่ปะทะกับเจ้าไก่ดำเลือด สามหมื่น กับ หมื่นเจ็ดพัน นี่เราก็ทำการต่อยไปเสมอกันอีกว้าวพลังหมัดเป็นหมื่นนะผมว้าลัวๆโอ้โห ตายครับผมตีได้ผงมาแล้ว สุดยอด ตอนนี้เราก็ level up เรียบร้อยครับผมเลเวลสามสิบจนได้ ตอนนี้ปลดล็อก Under the Sea นั่นก็คือใต้ท้องทะเลนี่เอง นี่อยากจะปลดล็อกมาตั้งนานแล้วเพื่อน เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็เล่นมาจนถึงเกินจุดเดิมไปแล้วนะ ขาดแต่ว่าการฟักไข่ที่จะต้องอดทนนิดหนึ่ง อุ้ย มีเจ้าปลาน้อยแหวกว่ายด้านหลัง มา โอ้โห เจ้าไก่สู้ที่ใต้ท้องทะเล เฮ้ย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาและจ้า ไก่นักกล้ามปะทะกับเจ้าไก่แดง ขอตีก่อน จ้าหูยทีเดียว เฮ้ย ลงไปน่วมกับพื้น <laughs> สุดยอด อืมโอ้โหมีปลามากินศพ อืม ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีแบบว่าร่างกายที่ถึกทน แม่ความโดดเด่นก็คือ defense งั้นสินะ ไหนดูสิ คราวนี้อืมแปดสิบสามเฮ้ย น่าจะเจอตัวที่แข็งแกร่งอยู่ โอ้โห เจ้าไก่เจ้าสาว อืม ความโกรธแค้นของหญิงสาวจ้า ตีก่อนเป็นหมื่น จะโดนสวนเท่าไรเอ่ย เฮ้ย เจ็ดพัน โอ้โห ดีที่ defense มันอึดจ้า ตีตาย โอ้โห เลือดแบบว่าแทบไม่ลด ก็ยังชิวๆอยู่นะ เก็บเงินได้แบบโคตรเยอะ อืม คู่ต่อสู้คนถัดไป อืม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ขอสู้ใต้น้ำเหมือนเดิม เฮ้ย เจ้าไก่เหลือง มาสิเพื่อน อือหือ ออร่าสีเขียวเหมือนกัน อย่า โอ้ย หกพัน เฮ้ย พอไม่ขี้นี่ อืม ต่อยเบา อุ้ย เป็นหมื่น มา เราหนักแน่นที่พลังป้องกัน โอ้โห ยอดเยี่ยม แล้วก็ได้ถุงฟักไข่มาแบบว่า อืม มาอีกถุงหนึ่ง นี่ ตอนนี้เราก็ขอดูหน่อยสิ สถานที่ต่อไปต้องเลเวลสามสิบห้า เป็นพื้นที่ตรงถนนที่แบบว่า อืม นักสู้ข้างถนนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวต้องรีบมาให้ถึง ไปต่อละกัน เจ้านี่ไม่ค่อยจะเน้นเกี่ยวกับพลังการโจมตีที่รุนแรงแบบสูงสุด เน้นร่างกายที่ถึกทนใช่ไหม เฮ้ย เจอกับเจ้าไก่ย่าง สีสันเหมือนกัน มาเจ้าทากุโร่หมัดรัว อย่า ตีเข้าไปเป็นหมื่น นี่โดนสวนมาเป็นหมื่นเหมือนกัน เฮ้ย เอาละพลังหมัดอ้าวตายคู่ แม่แทบไม่ได้ประมาทเลยนะ เจ้าไก่ย่างนี่ก็ถือว่าโหดเอาเรื่อง แม่เราอาจจะต้องให้เกิดโอกาส critical เยอะๆนิดหนึ่ง มาอย่าเสมอกันอีก โอ้โหขี้ไปก่อน เฮ้ย ตีตาย แยกเป็นชิ้นๆโอ้ย แม่ได้ลูกกระตามาด้วย อืม level up แบบว่องไวกันเลยทีเดียวนะ ได้เงินมาอีกหกแสนกว่า โอ้โหร่ำรวย ตอนนี้เจ้าทากุโร่ของเราลองไปสู้ออนไลน์กันหน่อยสิ มาแล้วจ้า เตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อม เฮ้ย เจอกับเจ้าไก่หมอผีเลเวลสี่ แม่ยังไงเราก็ชนะ ถ้าแบบนี้ อ่า สวัสดีเพื่อน โอ้โห ขอทักทายด้วยอืมขอบคุณอุ้ยออร่าของมันนี่มีความแบบว่าเข้มข้นจริงๆมาตีไปหมอผีปะทะเจ้าทาคุโร่หูยขี้เป็นสี่หมื่นอืมขอรับถุงฟักไข่ไปละกันเจ้าไก่หมอผีไม่ใช่คู่ปรับของเราอืมมาคู่แข่งคนต่อไปอุ้ยสู้แบบต่อเนื่องอุ้ยนี่มันคนไทยเฮ้ยสวัสดีหุยเลเวลยี่สิบเลยล่ะนกสาดอือหือเจอคนไทยอีกแล้วเจ้าไก่นักกล้ามสู้กับคนไทยโอ้โหยแลกหมัดกันหน่อยเพื่อนโอ้โหยพลังออร่าแบบโคตรซุปเปอร์ไซย่าเฮ้ยขอหน่อยอย่าต่อยก่อนได้ไหมเอ่ยเฮ้อ เฮ้ยไม่ไหวโอ้โหตัวซีดเรียกได้ว่าตัวซีดเผือกไปเลยนะจะว่าไปมีใครแบบว่า add เรามาหรือเปล่าเอ่ย add a friend อ่านี่ไงเราก็สามารถให้คนอื่นๆ add เรามาได้ใครที่อยากจะ add พี่มาก็ตาม ไอ ดี นี้เลยนะไปเลยเพื่อนดูสิเฮ้ยเจอกับเจ้าไก่พระเจ้าเลเวลหนึ่งอย่างนั้นเหรอนายจะประมาทเกินไปแล้วนะมาเจ้าไก่โอ้โหสุดถึกปะทะกับเจ้าพระเจ้าพลังชีวิตยอดเยี่ยมจะต่อยให้โอ้ยตกสวรรค์ไปเลยเพื่อนมาไก่พระเจ้าอย่างนั้นเหรออย่า ตีไปสี่หมื่นสลาย แม่พลังหมัดทำลายวิญญาณตอนนี้อุ้ยขาดผงฟักไข่อีกอืมอีกอันหนึ่งมานักกล้ามเจอกับอุ้ยไก่แดงอีกแล้วนายนี่ไม่เข็ดเลยนะตายซะเถอะอย่าโอ้โหเป็นหมื่นเฮ้ยเป็นหมื่นอีกอืมมันตีไม่เข้าตีติดกล้ามเนื้อเฮ้ยสบายสบาย โอเค วันหนึ่งนี่เก็บถุงฟักไข่ได้ประมาณเจ็ดอันได้เวลาฟักไข่แล้วเพื่อนเราก็มีแอบไปเล่นมาเพิ่มนะจนแบบว่าตอนนี้เป็นการฟักไข่ที่วันที่หกวันที่หกกลายเป็นเอ้ยวันที่เจ็ด แต่ตอนนั้นก็น่าจะไปได้มากกว่านี้ค่อนข้างจะมากมายนี่ตอนนี้ก็ใช้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูโฆษณาเพื่อเก็บถุงฟักไข่เพิ่มเติมเอาละตอนนี้ก็วันที่เจ็ดกำลังจะเปลี่ยนร่างครับผมนี่กลายเป็นวันที่แปดแล้วเพื่อนอุ้ยไข่ล้าวลงมารู้สึกว่าในวันนี้เราก็สามารถฟักมาได้ถึงประมาณเท่านี้กันนะต้องไปแอบเล่นเก็บถุงฟักไข่มาเพิ่มสำหรับในตอนนี้ก็มาลองใช้เจ้าไก่นักกล้ามสู้กับเจ้านกกระจอกเทศกันเถอะเจ้าไก่นักกล้ามสู้กับนกกระจอกเทศใต้ทะเลไป อย่าพลังหมัดต่อยหน้าอกโอ้โหสองหมื่นเก้ามาดูสิจะลดเลือดได้ขนาดไหนหุ้ยสี่หมื่นเก้าเฮ้ยเจ้านี่ defense ไม่หนานี่หว่าอื้อหือมัดรัวโอ้โหยนี่โจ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 อุ้ยลดไปได้โคตรเยอะสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาอัปเกรดเจ้าไก่ตัวแรกกันบ้างนะเดี๋ยวผมปื๊ดไอ้ รู้สึกว่าพอกลับมาเล่นใหม่ เราจะต้องอัปเกรดใหม่หมดเลย เดี๋ยวจะดูกันหน่อยว่าเงินที่เราเก็บมาได้จะอัปเกรดเจ้านี่ได้จนถึงเลเวลเท่าไหร่กันนะ เอาละตอนนี้ก็เลเวลห้าออร่าสีเขียว เอาละตอนนี้ก็เป็นเลเวลสิบเรียบร้อย นี่ออร่าสีฟ้าครับผมอืมไปต่อเนื่อง เจ้าไก่ตัวแรกของเราหูยออร่าแบบว่า สว่างสวัยไป โอ้โหเลเวลสิบหกคราวนี้ attack เป็นแสน เอาละสิ แม่ตัวไหนก็มาเถอะอืมจะกระทืบให้ไม่เลี้ยงหูยเลือดสามแสนห้า แม่จะเยอะเกินไปไหน defense ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน เอ้ย อัปเกรดไม่ได้แล้ว ต้องให้ถึงเลเวลสามสิบสองก่อน ไหนลองใช้เจ้านี่ต่อสู้ดูสิ โอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โอ้โห เจ้าไก่ธรรมดา ลำแสงออร่า เจอกับเจ้าไก่ยมทูต ไปเพื่อน นี่ยังไงก็ต้องลองสู้กันดู ตีไปร้อยสิบเฮ้ย โดนแรงเกิน แม่ยังไงก็ไม่ชนะ โอ้โหจมสู่ใต้ท้องทะเล คราวนี้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ออร่าสวยงามทั้งคู่ มาตีแบบสะใจกันหน่อย ตีไปเป็นแสนจ้า โอ้โหอย่างแรงครับผม โอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะ คราวนี้ เฮ้ย เจ้าบอลจริง เลือดนี่อย่างเยอะ อย่าเสมอกันอุ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าหุยเลือด มาเจอพลังขี้ของเราหน่อย นี้เตะตูดหุยเลือดยังแบบว่าน้อยกว่ามัน ตีไปขี้แรงๆเออ นั่นแหละจะตายแล้ว ขี้อีกทีอุ้ยมันขี้ด้วย เรากำลังจะสิ้นชีพ ไม่ อีกทีนึง โอ้โห เค โอ คู่ แม่คราวนี้เลือดของมันก็น่าจะน้อยลงแล้วนะ โอกาสเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสชนะให้กับเรา ไปเพื่อน อุ้ย ดัน แปดหมื่น อีก ตีไปโจ โอ้โห ดันไม่ขี้ เฮ้ย ขี้หน่อยเดี๋ยวตาย อื้อหือ ขี้ก็ขี้เบาเหลือเกิน เร็วๆ สองแสนหน่อยเอ้ย กว่าจะตายได้ แม่เอาชนะลำบากเหลือเกิน เอาละ ตอนนี้ก็ โอ้โห เลเวล สามสิบสอง อืม ได้เวลาการอัปเกรดเจ้านี่ ไป เลเวล สิบเจ็ด โอ้โห เฮ้ย ออร่าสีแดง นี่ ออร่าแบบว่าสุดเทพ แล้วก็อัปเกรดได้ เนี่ยผม attack แสนห้า เลือด ห้าแสนกว่า โอกาสคิก็ หกสิบแปด เหมือนเดิม อืม defense เต็มเปี่ยม คราวนี้ต้องเลเวล สามสิบสี่ มา เจ้าไก่ตัวนี้สู้กับนกกระจอกเทศครับผม เจ้าไก่แดง ออร่าแดงครับผม ไป ตีนกกระจอกเทศ อุ้ย เป็นแสน เฮ้ย เอาละสิ มีโอกาสชนะ อืม เอาดิ เป็นแสนเรื่อยๆ โชว์ โอ้โหย เจ้านกกระจอกเทศ เฮ้ย เลือดจะตายแล้วเพื่อน เนี่ยผม อ้าว โอ้โหย ขนอกหาย เฮ้ย ชนะนกกระจอกเทศ อู้ ได้มาห้าแสน แล้วก็ Dragon Eye ห้าอัน เฮ้ย ชนะเป็นครั้งแรกครับผม แล้วคราวนี้ จะสู้ได้หรือเปล่านะ ได้เป็นหนึ่งล้านบวกกับสิบลูกตา โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part หน้านี่ เดี๋ยวเราก็จะลองมาปลดล็อกเจ้าเออมีตัวที่ถูกลืมอยู่ นั่นก็คือเจ้าไก่หุ่นยนต์นั่นเอง แล้วก็จะลองมาอัปเกรดตัวอื่นๆให้มีเลเวลสูงๆกันด้วยนะ อาจจะปลดล็อกเจ้าทากุโร่หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันอีกที นี่นะทากุโร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ